สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่เจส Med Easy กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามสัญญาทุกวันเสาร์เราก็จะมาเฉลยอ่า USMLE หรือว่า U S M L E Quiz ประจำสัปดาห์พร้อมประกาศผู้โชคดีนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มฟังเฉลยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ถามว่าชายอายุ สี่สิบ ปีนะคะ มีอาการหายใจถี่มากขึ้นเมื่อออกแรงนะ และก็ขณะนอนราบนะ blood pressure ความดันโลหิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็จะมีเสียง murmur เกิดขึ้นนะคะ เสียงนั้นก็จะลดลงในช่วงแรก แล้วก็ได้ยินที่ดีที่สุดในบริเวณ left lower sternal border นะคะ เมื่อเราเอา steth ไปฟังเนี่ย เราจะได้ยินบริเวณกระดูกอกด้านซ้ายล่างนะ ชัดที่สุดเมื่อขณะที่นั่งแล้วก็กั้นลมหายใจนะคะ แล้วก็เมื่อหายใจออกอย่างเต็มที่นะคะ ก็จะได้ยินเสียง murmur เนี่ยชัดมากนะ ก็เป็นการชี้นำนะคะถึงภาวะ เอ อาร์ หรือว่า aortic regurgitation นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นการที่หลอดเลือดสำสำรอกของเลือดนะคะ เลือดมันจะไหลย้อนกลับนะคะของของเลือดแดงใหญ่นะคะ ก็เหมือนเลือดมันสำลักนะคะ คือจะมีภาวะที่วาล์ว aorta ปิดไม่แน่นนะทำให้เลือดนั้นไหลกลับเข้าไปในช่องหัวใจล่างซ้ายหรือ left ventricle นะ เราก็จะได้ยินเสียง murmur เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาวะที่เราเรียกว่า เอ อาร์ หรือว่า aortic regurgitation นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดู choice กันนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า decrease end diastolic volume with ventricular wall thickening นะคะ ข้อ B นะ increase arterial pressure with low end diastolic volume นะคะ ข้อ C increase end systolic volume with decrease stroke volume นะคะ ข้อ D increase stroke volume and end diastolic volume นะคะ ส่วนข้อ E คือ increase stroke volume with decreased flow through the aortic valve นั่นเองนะคะ เอาละค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นะคะ increase stroke volume and end diastolic volume นะ ก็มีคำมีผู้ที่โชคดีตอบถูกด้วยนะคะหนึ่งท่านนะ แล้วเดี๋ยวพี่เจจะให้ทีมงานนะ ทัก inbox ไปหาท่านผู้โชคดีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วเราก็จะขอชื่อที่อยู่ของท่านแล้วเราก็จะส่งของรางวัลของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจาก Med Easy ไปให้นะคะ เพื่อเป็นการร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ได้สาระความรู้ด้วยอ่านะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายถึง choice ข้อข้อ D นิดนึงนะคะ ก็คือ increase stroke volume and end diastolic volume ก็คือเมื่อปริมาณที่ stroke เพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาตร diastolic ส่วนปลายตอนปลายเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นถึง situation ของโรค chronic เอ อาร์ นะ chronic เอ อาร์ หรือ เอ อาร์ เรื้อรังนั่นเองโดยที่ หัวใจห้องล่างซ้ายจะชดเชยโดยการขยายแล้วก็เพิ่มปริมาตรของจังหวะเพื่อรักษาให้ให้เลือดเนี่ยมัน flow ไปข้างหน้านะคะ flow ไปข้างหน้าได้มากที่สุด เพราะว่ามันจะมีการเหมือนสำลักกลับนะสำลักกลับมาของ diastolic ส่วนปลายนะ ปริมาตรของหลอดเลือดก็มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะ เพื่อที่จะเป็นกลไกในการ ชดเชย output ของ cardiac output นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็น compensatory นะคะ mechanism to maintain cardiac output นั่นเองเพื่อจะชดเชยรักษาระดับมันจึงเกิดเสียง murmur เกิดขึ้นเมื่อเราฟังเอา steth ไปฟังนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้รับสาระความรู้จาก Med Easy กันแล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆทุกท่านหรือท่านผู้ติดตามทุกท่านชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะ เราก็จะได้มีสาระความรู้อย่างนี้มานำเสนอกับท่านบ่อยๆนะคะ หรือท่านอยากจะสมัครเรียนแพทย์นะ กับเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ